ได้เก็บ moment ภาพความประทับใจค่ะ แล้วก็มีความสดชื่น ความสนุกสนานนะคะต้อนรับ
อ๋อ สองคนอยู่นู้น อยุธยาท่าน นายอำเภอพระนครศรีอยุธยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการยิ่งครับที่ทางเซ็นทรัลนะครับที่ได้ไป เรียนเชิญให้ผมได้มาร่วม ก็ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างจากวันที่เปิดผมยังจำได้ท่านใช้คำว่าอัศจรรย์ อัศจรรย์ในหลาย ๆ เรื่อง
รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานในพิธี คุณสมทรง
พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงาน First Anniversary The Wonder Happiness ค่ะ และการครบรอบ 1 ปี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยานะคะ แล้วก็การเปิดไฟ อ้าว และนี่ก็คือพิธีเฉลิมฉลองค่ะ งาน First Anniversary ตอนนี้เราขออนุญาตค่ะถ่ายภาพนะคะสำหรับพิธีเปิดเป็นที่ระลึกค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะท่านใดที่สำคัญในจังหวัดนะคะ ลองมาอยู่ร่วมกันที่นี่ค่ะ ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญนะคะ เป็นจากโรบินสันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ โอ้โห โอ้โห วันนี้
You, the shining star. What am I supposed to start? Can I do? I'm counting on you.
อย่า นะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ก็แบบว่า อย่าเพิ่งตายนะมีอีกเพลงหนึ่งมีอีกเพลง
เพลงมาเลยครับ
มาเลยมาเลย
นะสำหรับพวกเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ในวันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะและลำดับ
พิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสในวันนี้โอกาสนี้ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ